กับสาวเลยพี่กับสาวเนาะ ผมดูก่อนดูใคร stream ก่อน มันทักด่าแรงนะทักด่าครับ ผมว่าเด็กข้างไข่ผม
โฟกัสเกมหรือว่าโฟกัสคนเล่นดีโฟกัสทั้งสองอย่างเลยค่ะ รอเข้าห้องนะคะทุกคนเพราะเราอยากให้เล่นด้วยทุกตาเลยทะลุจอมาใกล้ๆหน่อยจะได้ซบอกไม่เอา จะมาซบอกได้ยังไงอกออร่ามีไว้โชว์ ไม่ได้มีไว้ให้ซบ มีไว้ให้ โชว์ หยอก
เอาฟอร์เรนก่อนละกัน
ฟอริน
เชี่ยง่วงว่ะ
10 seconds remaining.
ไม่ไหวอะ
เมด
stream 12 ชั่วโมง
เอ้ยเมดนี่โนหนึ่งเลยนะเมดโนหนึ่งเลยนะพี่จานุพรสวัสดีครับวินวินวิน
บัสผมมาคอนต้นแม่งเล่นสบายเลยครับ
Fairest lady, thy lips are like,
แตก หนีหนีใครหนีมัน หนีใครหนีมันนะเราไม่ถ้าสมมติว่าถึงเวลานี้คือเราไม่ใช่โลมเราไม่รู้จักกัน
ตีร้อยธรรมดาเลยครับ
เล่นอะไรกันอะ
เดี๋ยวน่าจะมีอันตีครับ ไม่ใช่น่าจะละมีแล้ว
ไม่โดน ไม่โดนสักดอก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะออกของก่อน ออกล้างใช่ไหม
Let the dance begin. To them yet.
ออกเป็นกันเวทนะครับเพราะเป็นซิล
เดี๋ยวดักตรงนี้ก่อนออร่าว่ามา เดี๋ยวล่าเข้าให้ มาละ
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
อืม
Down they go.
<laughs> ไอ้นั่นมันตกใจออร่าปะวะ
อู้ช็อตที่ผมจะตีสวนนะ
สวย
Being the hunt can be more intoxicating than any spirit.
แตก นี่ ออกล้างตอนไหนอะ
Here we go.
โทนน่าจะอ้อมกลับหลัง
เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โด อยากจะมาฆ่าผมเฉยเลย
อืม ได้ ได้พี่ได้อีกนิดนึง
Enemy double kill. An ally has been defeated.
ได้ ได้พี่ได้อีกนิดนึงเออเสียดาย
ผมหมั่นไส้โทนว่ะ
Here we go.
ปล่อยอะไรอะเฮียกลัวเหรอ ซุบซุบซุบ
Fairest lady, thine lips are like,
เชี่ยโยน
เอาไหมเชี่ยแล้ว เฮ้ย
An enemy has been defeated.
โรมิโอสวัสดีครับ
Onslaught.
แตก
เดี๋ยวว่า
Enemy ultimate.
สวยละ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Here we go.
แตก
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been
เฮ้ยใครตายอ่ะ
Your team
เจ้าเลยใครตายอ่ะเมื่อกี้ แบบ โดนแบบทำไมโดนแรงจังเลยอ่ะแบบเข้า ปุ๊บคือตายเลย
ว้าว
Ah.
ชิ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 
นะครับหลักการแบกหญิงไงเห็นปะแค่เนี้ยครับไม่มีอะไรมาก
สุดยอดเลย ฟอร์เรนโหดมาก ใช่ ฟอร์เรน ฟอร์เรนไปกับออร่าอีกไหมคะ MVP มีสิทธิ์ได้ไปต่อนะ ไปไหนแล้วสวัสดีครับ เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณครับ นี่พี่ Nini T Gamer เอ้า เดี๋ยวแป๊บนึง คือเป็น stream ใช่ไหมคะ โอ้ยขอบคุณที่มาเล่นกับออร่านะ น่ารักมาก โอเค จัดไป เก่งมากเลยอะค่ะ ขอบคุณ100 ดาวนะคะ เก่งมากเลยอะ